เอาบ่เหลียพี่น้อง หกผืน เบิ่งหกผืนหกผืน ไผสิไผสิไผสิหมานได้บัดนี้ มามามาเบิ่งไผสิหมาน <laughs> โดดแล้วโดดแล้วพี่น้อง โดดแล้วโดดแล้ว โอ้ยโดดแล้วโดดแล้วเอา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 ซุ่มพี่น้องซุ่มแห ไผจะหมานใครจะหมาน <laughs> คุ้มปลายัง เฮ้ยเฮ้ย อืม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  อืมนิ่งแล้วไหม <laughs> เอาเอา พี่น้อง โอ้จะมามวน มาทีมแฮเนี่ยมวนอีหลีว่ะ เอาปากกาหน่อยซะนะถึงแล้วตัวนึงแล้วเอามาเงี้ยแท้ไปนี่ ของแท้คุ้มต่างต่างคนต่างคุ้มเลยนี่ นิ่งแล้ว <laughs> ได้แล้ว เอาเก็บไปเก็บไปปรากฏโอ้ปรากฏ ปรากฏปรากฏ ไปเบิ่ง ปากกาหลายอ่ะเตะ แต่ว่าไงกินไม่กินโอ้ปรากฏนั่นไง ปรากฏปรากฏพี่น้อง ปรากฏว่า กัดเอาเลยวะ กัดเอาเลย คุณ เอาปลานางเตะโอ้เต็มเต็มแล้วพี่น้องเต็มแล้ว ปลาโดดแล้ววะ ซุ่มกันโดดกระโดด เอาเอาหวานหวานเด้อมื้อนี้ แต่ละคนสู้กันอยู่ เอายาวเลยยาวเลย ยาวเลยยาวเลยยาวเลย พี่น้องยางใส่แล้วอุ้ยโดดปลาโดดว่ะ ยางใส่แล้วยางใส่แล้ว ยางใส่แล้ว ไอ้กิม นักล่าปลาโด โอ้ถือตัวใส่ใส่ใส่โอ้ยผมเบิ่งเนี่ยว้า ติดมือตัวงามแท้
คือเสียงห้อยดิ
โอ้ ไปแล้วทางนั้นไปแล้ว เลี้ยงอ้อยหอยใส่นะเบิ่งไกลๆนะ เลี้ยงอ้อยหอยพี่น้องมันมัน
คือบ่ส่วนกันว่าหั่นแหม
คุณตามันมัน โอ้ได้คักอยู่เนาะ เออเออพี่น้อง เอาโชว์เนี่ยโชว์เนี่ย อุ้ยตัวงามตัวงาม งาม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 พูดเก็บต่างคนต่างเก็บพี่น้อง พูดงมไปอยู่ผู้งมก็งม เอายายกีมยังอีกเนาะบัดนี้ เออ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 ยายกีมคุ้มยังบัดนี้ พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เออปลานางปลานะ เอามันไก่แหแล้วเออ โชว์นี่เด้อโชว์นี่เด้อ กำลังคุ้มอยู่พี่น้อง เอานิ่งแล้วนิ่งแล้ว นิ่งแล้วนิ่งแล้ว พี่น้องนิ่งแล้ว นิ่งแล้ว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  อุ้ยงามงามได้นั่นน่ะสวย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  อ๋อหมานหมานตั้งคนตั้งหมานเด้อ ผลง่มสู่กันพี่น้อง มาลุ้นอีกมาลุ้นอีก อืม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  ปลานั่งหลายเถอะวะ
มันปลานั่งเนาะ
ว้ายมันปลานะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้าวเดียวไหม ขึ้นแหพี่น้อง ยายกีมขึ้นแหแล้ว พร้อม เอาไปยายแปรน้ำนี่พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ซุ่มกันพะนะ เอามันมันทีมงานเนาะ มันมันเนี่ยโอ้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  โอ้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  ช่องนี้เลยช่องนี้เอาเลยจัดเลยช่องนี้เลยเฮ้า โอ้ชุดนี้ชุดนี้เยอะชุดนี้เยอะ ชุดนี้ชุดนี้เยอะชุดนี้เยอะ เอามามาหลายๆคนเฮา ชุดนี้เยอะชุดนี้เยอะ เอาไผสีหมานไผสีหมาน
มันออกไปทางนอกคุณเขาก็นำไปคุณ
ทั้งเที่ยวได้ได้ตัวใหญ่ละ มีเด้มีตัวใหญ่เด้ เอาเอาเอามีตัวใหญ่ครับมีตัวใหญ่ โอ้ วันวันแล้ววันนี้วันวันแล้ววันแล้วมาแล้วพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง เอ้ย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  เอาเอาแล้วแล้ว โอ้เขาเต็มเต็มตาเลยบาดเนี่ย รอดยากรอดยาก รอดยากรอดยาก เอาเลยเอาเลย ไปแล้วหนึ่งเอา เอา มามันมัน โอ้อีกพื้นหนึ่งตาม อีกพื้นหนึ่งตาม <laughs> เอาปลาข้าวไปเบิ่งอีกแน่ <laughs>
มีเบอร์บินเดียวดิ
งุ่มแล้วงุ่มแล้ว ซูนไปซูนไปอุ้ยโดดวะ มันมีขึ้น
มีมันข้าวเดียวนี่
มันมีกระซูนเลยเหรอวะตี เอาเอาผู้บ่ซูนกัน เอาแหแล้ว เอาได้เก็บแล้วเก็บปลา <laughs> มีลุ้นแล้วมีลุ้นแล้วนี่ โอ้โทษโทษใส่ใส่ ไหนไหนปลาข้าว ว้าย ปลาข้าว โอ้มันมัน โอ้สายห้าแต่ห้องสายห้าสายห้า เบิ่งไงแปรเนี่ยเฮา นิ่งแล้วนิ่งแล้ว ปลาข้าวปลาข้าวคือกันวะนี่
ว่า
เฮ้ยเนาะมวนมวนได้บ่เนี่ย มวนมวนมวน
โอ้ยตัวสีเหลืองๆกี่เลยบ่
ว้าว ได้อยู่ได้อยู่ ตัวงามแท้เฮ้ยตัวงามตัวงามโอ้นั่นขึ้นมาอีกแล้ว
ปรากฏปรากฏ
ปรากฏปรากฏว่า
ปรากฏว่าครับ
โอ้มวนมวนมวนวะเนี่ย คุณมีหอดแมคโครพี่น้องโอ้โห คุณแมคโครก็มี เนาะทีมงานสู้กันไป
โอ้ยถือขวดน้ำบวนปลาดิน
อ่ะทีมงานกำลัง งมกันพี่น้อง น้ำน้อยๆนี่แหละ โครงการสูบน้ำปรับปรุงประตูน้ำ น้ำเลี้ยหน่อย แต่ปล่อยให้ชาวบ้านหากินพี่น้อง หาอยู่หากินกัน
แล่นหลอดเปล่าเบิด
ฮึฮึฮึ
สอดพูดแล้วไปรถตึงรัดตึง
เอาไปเอาไปวานเลยวานเลย
ก็คอแบบนี้
เอ้ยเอาบ่เหลียบ่นี่ <laughs> คือใกล้ๆเนาะ โอ้โอ้ไว้จะได้ไว้จะได้มาเดี๋ยว เอาลัดเลยลัดเลย ลัดเลยหลายเลย เอา
ไปลัดไป โอ้ดีดีเนี่ยมันกระตมครับ
สู้บ่ โอ้พลิกไปทางไหนบ่ อยู่ในนี้แล้วในนี้แล้วเฮา
ไปแล้วไปแล้วทอดไปมันทอดแหไปแล้ว
อืม เอาขึ้นแหเราขึ้นแหแล้วเอา เอาซุ่มสองซุ่มสองบัดเนี่ย โอ้ยโดดไหมไปน้องปลาโดดไหม <laughs> โดดไหม
พ่อข่อยตื่นเนี่ย ก็จำนะ
<laughs> ปลาโดดปลาโดดปลาโดดเอาเอามุมนี้ละมัน เอาเอามุมนี้ละตัวใหญ่ขึ้นเด้อ อุ้ยกระโดดแล้ว เก็บไปเรื่อยพี่น้อง เก็บไปเลยเสี้ยนแห เสี้ยนแหหาปลา
บ่ได้เด็กทีมซะแล้วนี่แหม เสียดายครับแต่ว่า
อึบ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  มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง มาเบิ่งไงจีมมาเนี่ย อุ้ยปากกาไงจีมมาปากกา ขอโทษขอโทษ ของแท้ตัวนั้นไหมเขาบนเดินเลยบาทเนี่ย
พอนั่งแม่ผมนี่ไหม
เออปลานางพี่น้องปลาเนื้ออ่อนแซ่บ
แหหอดพี่ท่าน